สถานี Nakhonpathom สถานี Nakhonpathom ท่านผู้โดยสาร Nakhonpathom จะลงสถานี Nakhonpathom ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำไว้ในห้องติดรถเลยไว้นะครับรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถโดยสารชานเมืองที่ 355 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพปลายทางสถานี สุพรรณบุรีครับ ออกจากสถานี Nakhonpathom แล้วรับส่งผู้โดยสารที่ได้อยู่รถพระราชวังสนามจันทร์สถานีพรหมเดชสถานีคลองบางตาลชุมทางหนองปลาดุกไปสถานีต่อไปครับ